สวัสดีครับวันนี้เรามาดูงานภายในอู่กันบ้างนะครับคันนี้เป็นรถทางใต้นะครับลูกค้าจองมานะครับได้ทำการเช็คซีลของเหลวระบบไฟรั่วซึมให้รอบคันนะครับ งานภายในอู่ประมาณนี้เลยนะครับคันไหนที่สั่งเก็บงานให้นะครับเรามาดูกันแบบชัดๆเลยนะครับคันนี้ทำการเปลี่ยนซีลต่างๆให้รอบคันเลยนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนซีลเพลาตั้งนะครับซีลล้อแล้วก็ซีลในหมุนต่างๆให้นะครับเก็บสีให้สวยงามแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าท่านใดชอบแบบเดิมๆนะครับเราก็มีขายให้เหมือนกันนะครับอยู่ที่การตกลงคุยราคาต่างๆกันนะครับว่าลูกค้าให้เก็บแบบไหนกันบ้างนะครับ ผมพามาดูงานภายในอู่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้ลูกค้าที่จองไว้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับว่าทำการเช็คจริงๆนะครับ นี่นะครับคันไหนเราบอกว่าเช็คก็คือเช็คนะครับถ้าคันไหนบอกตามสภาพก็คือตามสภาพนั้นนะครับอยู่ที่การตกลงคุยราคากันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้นะครับในการเช็คซีลของเหลวนี่ครับ เปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนกรองต่างๆให้ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปเราก็เป็นทำการเช็คไฟนะครับเช็คระบบไฟต่างๆคือไฟหน้าแล้วก็ไฟหลังไฟเลี้ยวต่างๆให้นะครับ อันนี้ก็เป็นผาที่ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับเก็บสีต่างๆให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ในในเรื่องของสีตัวรถบอดี้ต่างๆนะครับเราก็ทำการถอดแบบนั้นนะครับแล้วก็มาเก็บสีนะครับแบบนี้ให้เลยนะครับไม่มีการพ่นคาตัวถังนะครับเพื่อความสวยงามและการประกอบ แล้วก็ต่างๆเรื่องในเรื่องของสนิมนะครับ นี่เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ เราเคลียร์สนิมจะถึงเนื้อเหล็กเลยนะครับ วันนี้พามาดูแบบชัดๆเลยนะครับว่าภายในอู่เราเช็ครถประมาณไหนนะครับเราเคลียร์สนิมจนถึงเนื้อเหล็กแบบนี้นะครับแล้วก็ทำสีต่างๆแบบนี้ให้เลยนะครับ นี่นะครับ จากนั้นเราจะทำการประกอบนะครับแล้วก็เปลี่ยนน็อตต่างๆให้ใหม่หมดทั้งคันเลยนะครับอันนี้ลูกค้าตกลงคุยกับเฮียนะครับในเรื่องของการเก็บสภาพรอบคันนะครับก็เลยต้องเก็บประมาณนี้เลยนะครับ นี่สวยงามนะครับ ใครที่สนใจรถสวยๆนะครับเก็บสภาพแล้วก็มีแบบตามสภาพด้วยนะครับโทรมาสอบถามที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับตอนนี้รถภายในร้านมีค่อนข้างมากเลยครับมาเยี่ยมชมกันได้นะครับมาทดลองขับกันได้นะครับจะได้รถสภาพสวยๆแบบนี้ก็มีนะครับแบบตามสภาพก็มีอยู่ที่งบของลูกค้านะครับลองเข้ามาโทรคุยกันได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก แปด ห้า หนึ่ง แปดนะครับแก้วเจริญยนต์แทรกเตอร์